สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆ เราก็จะมาหากินนางบ้งกันนะคะ นี่ไง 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 พ่อนิ่มเห็นหรือยัง
เห็นแล้วนี่
นี่สีมันจะคล้ายๆกับใบไม้เลยนะคะเนี่ย อือหือ
แล้วนี่ก็กินเป็นเนาะ
เพิ่งเพิ่งเห็นนะคะ แล้วก็ยังเป็นหนอนอยู่เลยนะคะ เนี่ย อู้ยุเยะยุเยะเลย ถ้าใครกลัวเนี่ยโอ้ย
บ่ได้ดอก
ไม่ได้เลยนะคะ เนี่ย โอ้ ดีกว่าไม่จอดนะเนี่ย เอาเก็บเลย นี่คุณแม่จะพา เอฟ ซี เก็บก่อนนะคะ
เอาบงเป็นหยังครับ
เอาบ้ง อ้าวพ่อทำร่วงเหรอ
ฮะ
โอ้บ้งใช่ไหมเมื่อกี้นี่ นี่นะคะ นี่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  โอ้ยสวยมากเลย ถ้าเขามาเห็นนี่เขาเอาหมดเลยนะพ่อใช่ไหม เมื่อกี้นี่เห็น อ้าว มีสีดำด้วยเหรอพ่อนิ่ม
อืม
นี่ไง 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 มีนาง โอ้ย อันนี้มันแตกแล้ว มันไม่มี มีแต่สีเขียวนี่แหละ นี่นะคะ โอ้ นี่ ใหญ่มากเลยแต่ละนาง โอ้เยอะอยู่นะนู่นข้างในก็โอ้จะเอายังไงถึงบัดนี้ อีกสองสามวันนี้เป็น เป็นไอ้นางหมดเลยแหละ นี่
มากินอันนี้หมดแล้ว
ใบตองเหี้ยนหมดเลย โอ้โห ของเราก็นะเรียงกันอยู่นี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 ่ นี่นะคะ ใบ ใบ ใบหน่อไร่นะคะ นี่ โอ้ เต็มตะกร้าเดี๋ยวเราจะแกะกันนะคะ ว่าจะได้เยอะขนาดไหน นี่ เขาเรียกว่านางนะคะ นางไม้แหงน นางขี้เหล็กนะคะ โอ้ อันนี้ก็อยากจะมาแถเนาะนี่ ตัวป่วน แม่โอได้เยอะหรือยังแม่โอ โอ้โห เอาอะไรบ้างคะเนี่ย
นากับม่วง
โอ้บ้งก็เอา นางก็เอานะคะ โอ้ย ยุบยุบยุบอยู่ค่ะ มาเบิงมาเบิง โอ้ย นี่นะคะ เขาใส่ถุงเยอะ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 แล้วก็เอาไปไว้ที่บ้าน เขาก็จะกินใบตองนี่แหละนะคะ ประมาณสักวันสองวันก็เป็นนางหมด ยายแตงโมก็มานะคะนี่ ได้เต็มคู่หรือยังยายแตงโม
เต็มแล้วเต็มแล้วตองทั้งนั้นเลย
โอ้หนอนทั้งนั้นบ่ เต็มแล้วนะคะ ตอนนี้
ใบตองใบตอง
ใบตองเอาไปแกะที่บ้าน ของค่อยสามคนก็ได้หนึ่งตะกร้า โอ้ยแม่นเอาเลยลูกแม่นเอาเลย หายของยายแตงโม โอ้
เยอะ
ย
เยอะ
เต็มคุเต็มคุมีทั้งนางมีทั้งบ้งนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปไว้ที่บ้านเหมือนกัน
เยอะแยะเยอะแยะ
โอ้ยเยอะแยะเยอะแยะนะคะ ดูนะคะรถมาหา ตอนนี้ก็คือฤดูกาลนางบ้งนะคะป้าดผู้มอไซค์ มอเตอร์ไซค์ ตรงนู้นก็มีนะคะนุ่นขึ้นไปแล้วป้าด ขึ้นไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ไปหาดึงเอาแถวเครือ
โอ้ฮุนไดเนาะ
เดี๋ยวจะให้ลูกชายขึ้นอยู่นี่ก็
เฮ้ย
เอากลับไปอาบน้ำแล้ววะลูก
อาบน้ำอยู่แล้ว
ไปอาบน้ำแล้วว่าขายนะคะไปไปไปอาบน้ำซะ นี่นะคะโอ้ยเกะเอาเกะเอา
เก็บเอาบ้งไปคั่วกินโลดประเทศนะ
มันมันกินไม่ได้นี่แล้วเนาะยายแตงโมเนาะ
มันดู มันดูได้มันดูได้นี่เฮ้ย
อืมทำเมนูพิษอันนั้นโลดเบิ่งแน่ผู้ผู้ผู้
เบิ้งผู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 ไตขึ้น
ผู้
เจ้าก็ไปหาถุงมาใส่เหมือนเขานะมันก็ไตไปหมดละถ้าเอาแบบนี้นะ
เอากระสอบมาใส่
ไม่มีถุงมาแต่นามาแต่นาแล้วมันไม่มีถุง
ตกกล้าหรือยังเนี่ย
ไม่ได้ทำนาเด้อให้ลูกให้หลานทำ
เออก็ดีไปนะไม่ได้ทำนา เข้ามาดูขนุนนะคะ เอฟ ซี นี่ไงขนุนหนังนะคะที่ พี่นกน้อยอยากได้นะคะอันนี้ยังเหลืออยู่นะเนี่ย เดี๋ยวให้พ่อนิ่มต่อยลงมาอันนี้ก็จะเป็น ที่หน้าบ้านนะคะของคุณยายเอง เดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มมา ต่อยนะคะเนี่ยอืมเละหมดเลยค่ะ อันนี้เหมือนจะสุกแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะอีกลูกหนึ่ง แล้วก็อันนี้ดกมากเลยค่ะน่าจะไม่มีใครมาเก็บกินเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นขนุนเปื่อยนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่ อันนี้มันร่วงลงกองเต็มอยู่ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะคะเนี่ย เราต้องเอาไปล้างน้ำแล้วก็ คัดเอาเมล็ดเขา หวานนะคะหวาน นี่นะคะเดี๋ยวพ่อนิ่มดึง มาให้คุณแม่ขึ้นค่ะถ้างั้น นี่นะคะเดี๋ยวให้พ่อนิ่มบักกล้วยเล็บมือนางนะคะ เออเอาไว้หมกนั่นหมกนี่เนาะใบมัน เออเดี๋ยวดึงเลยพ่อ น่าจะลงแล้วล่ะ ตกใจหนอน เต็มตะกร้าเลย นี่นะคะ ลงละลงละ ลงแล้วสุกหมดแล้วนะคะเล็บมือนาง มัน มันขึ้นโคน เออเก็บกินเลยค่ะมะนาวก็ เก็บกินเก็บใช้เลย โอ้ ปึ๊ด ปึ๊บโอ้โห ไหนคะพ่อ
เน่าหมดแล้ว
เน่าหมดแล้วบ่ ก็ตามภาษาเนาะมันขึ้นโคนเนาะปึ๊ดเป็น เป็นราด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวกินหน่อยกินหน่อยกินหน่อย นี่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 โอ้ ดกมากเอาไปห้อยไว้เหรอนี่ ไปไว้ในบ้านนี่แหละ ตัดออกซะไอ้ที่นั่นนะ มันเน่านะคะ เล็บมือนางถ้ามันอุดมสมบูรณ์มันก็โตอยู่ ก็ถือว่าลูกใหญ่อยู่นะคะ เฉาะออกอันที่เน่า มันดินมันสวยมากค่ะทุกคนมันก็เลยนี่แหละ สูงลิ่วเลยนะคะ อืมแกะดูสิเป็นหนอนหรือเปล่า ถ้าฝนจะมานี่ต้องเร่ง ทำที่ยกยอนะคะทุกคน เราจะไปยกยอแถวไหนกันดีเนาะ นี่นะคะ ถึงแล้วให้พ่อตั้งไว้แถวโต๊ะนั่นแหละ มันสุกใครอยากก็กิน โอ้จะล้างก่อน จะฉีดล้างก่อน โอ้นี่นะคะผักหวาน แก่หมดแล้วค่ะ แก่หมดแล้วเพราะว่าไม่ค่อยจะมียอดเท่าไหร่แต่จริงๆก็แกงได้อยู่นะคะ เดี๋ยวฝนก็มาอีกแล้วค่ะเนี่ย ต้องรีบเลย อืมพ่อนิ่ม ล้าง เขาเรียกว่าเพี้ยบ่พ่อ มันเป็นเพี้ยบ่
เป็นเชื้อมันอับ
โอ้เพราะมันอยู่ในที่แบบ ไม่มีแสงสว่างเท่าไหร่เนาะใบตองกล้วย นี่นะคะ
มันเยอะเกิน
ใช่ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ